الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่าบาบุมารุวียฟีมันนามันไลละอัจมะฮัตตาอัศบะห์นะครับนั่นก็คือรายงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนที่นอนหลับในเวลากลางคืนจนกระทั่งถึงเวลาเช้านะครับแปลว่านอนยาวเลยเวลานะครับไม่ทันได้ตื่นตอนละหมาดซุโบฮ์นะครับมีหะดีษนะครับจากท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่า ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل نام ليله حتى أصبح นะครับ มีวันหนึ่งนะครับมีคนพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งนะครับต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยนอนในเวลากลางคืนจนกระทั่งถึงตอนเช้านะครับพอท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินจึงกล่าวขึ้นบอกว่า ซากะรจุลุนบาลัชชัยฏอนุฟีอูซุนัยฮินะครับท่านรอซูลบอกคนที่นอนเลยเวลาละหมาดเนี่ยตอนซุโบฮ์ตอนเช้าเนี่ยท่านรอซูลบอกว่านั่นนะเพราะชัยฏอนเนี่ยฉี่เข้าไปในหูของเขาทั้งสองนะครับนี่หะดีษบทแรก หะดีษบทที่สองหะดีษของท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายะกิดุชชัยฏอนุอะลากาฟิยะติรอซิอะฮัดิกุมอิซาฮุวะนามะซะลาซะอุกัดท่านรอซูลบอกว่า เวลาที่เราจะนอนนั้นชัยฏอนนั้นมันจะมาผูกมาผูกเงื่อน นะครับที่ไหนพี่น้องที่ท้ายทอยของเราเนี่ยนะครับถึงสามเงื่อนด้วยกันสามปมด้วยกันผูกไว้สามปมเวลาผูกปมหนึ่งเนี่ยนะครับยะดริบุอะลากุลลิอุกดะเวลาที่มันผูกแต่ละปมเนี่ยมันจะตีด้วยใช่ไหมครับแล้วมันก็จะพูดขึ้นบอกว่าก็คือร่ายคาถาเนี่ยมันพูดขึ้นบอกว่าอะลัยกะไลลุนตอวีลุนฟารกุดคืนนี้จงเป็นค่ำคืนที่ยาวนานแปลว่านอนไปเลยคืนนี้ไม่ต้องลุกขึ้นมาตอนเช้าไม่ต้องตื่นละหมาดแล้วแล้วมันก็ตีแล้วมันก็มัดแล้วมันก็มัดปมที่สองแล้วมันก็พูดอะลัยกะไลลุนตอวีลุนฟารกุดคืนนี้เป็นคืนที่ยาวนานสำหรับเจ้าจงนอนไปเลยทำด้วยกันถึงสามสามปมด้วยกัน ท่านรอซูลบอกฟาอินิสตัยกอฎอแต่ถ้าหากว่าคนคนนั้นตื่นขึ้นมา เมื่อไหร่พี่น้องจะตื่นขึ้นมาในตอนตะฮัจญุดหรือก่อนละหมาดซุโบฮ์นะครับเมื่อเขาตื่นขึ้นมาแล้วฟาซะกะรัลลอฮะเขารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารำลึกถึงยังไงพี่น้องพอตื่นก็อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะอดะมาอามาตะนาวะอิลัยฮินนุชูรแปลว่าอ่านดุอาตอนตื่นนอนท่านรอซูลบอกอินฮัลลัตอุกดะตุนเงื่อนปมแรกเนี่ยก็จะหลุดออกนะครับฟาอินตะวัดดะอะอินฮัลลัตอุกดะตุนหากว่าเขาตื่นแล้วลุกขึ้นไปอาบน้ำละหมาดปมที่สองก็จะหลุดออกจากศีรษะท้ายทอยของเขาฟาอินซัลลันฮัลลัตอุกอุกดูฮูบางรายงานบอกว่าอุกดะตุนหากว่าเขาอาบน้ำละหมาดเสร็จเขาละหมาด ใช่ไหมครับละหมาดเวลากลางคืนละหมาดซุนนะห์ใช่ไหมครับท่านรอซูลบอกปมที่สามก็จะหลุดออกไปจากท้ายทอยของเขาฟะอัศบะฮะนะชีตันฏอยยิบันนัฟซีหากว่าเขาทำเช่นนั้นได้นะวันวันนั้นเช้าวันนั้นจะเป็นเช้าที่เขามีความกระฉับกระเฉงมีจิตใจที่ดีงามใช่ไหมครับวะอิลลาอัศบะฮะคอบีซันนัฟซิกัสลานแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ทำเช่นนั้นไม่ได้ตื่นไม่ได้อ่านดุอาไม่ได้อาบน้ำละหมาดไม่ได้ละหมาดในเวลากลางคืนในตอนเช้าเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาไม่ได้ทำเช่นนั้นเราสุลว่าอย่างไงพี่น้องวันนั้นจะเป็นวันที่เขาจะมีจิตใจที่ไม่ดีพร้อมกันนั้นจะเป็นคนที่เกลียดคร้านตั้งแต่เวลาเช้าตั้งแต่ตอนที่เขาลุกขึ้นมาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับหะดีษทั้งสองบทนี้เป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนให้พวกเรารู้ถึงความเลวร้ายของการนอนเวลากลางคืนโดยที่เรานอนเลยเวลาไม่ได้หมายความว่าจงใจนะ หากว่าเราจงใจที่จะนอนให้มันเลยเวลาละหมาดซุโบฮ์เนี่ย ละหมาดใช้ไม่ได้นะพี่น้อง ใช่ไหมครับเราเรียนแล้วว่าการทิ้งละหมาดด้วยความจงใจเนี่ยละหมาดใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเป็นยังไงพี่น้องตกศาสนาด้วยนะครับฉะนั้นในหะดีษบทนี้หมายความว่าเขาอาจจะนอนด้วยความที่เขาไม่ได้ตั้งใจแต่เขานอนเลยเวลาละหมาดซุโบฮ์ไม่ได้ยินเสียงอาซานนะครับ ท่านรอซูลบอกว่ายังไงพี่น้องบอกว่าให้รู้ว่าชัยฏอนนั้นมันทำไมพี่น้องมันจะฉี่ใส่หูใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้สอนให้เรารู้ว่าอะไรสอนให้เรารู้ว่าชัยฏอนเป็นศัตรูกับเราใช่ไหมครับแล้วมันก็พยายามที่จะขวางกั้นพวกเราทุกวิถีทางพี่น้องทุกหนทางที่อัลลอฮ์จะให้เราทำในสิ่งที่ดีงามทุกๆการปฏิบัติอิบาดะห์นะครับทุกๆสิ่งที่จะนำพาไปสู่ความดีงามชัยฏอนขวางพี่น้องต่อให้คนคนนั้นทำในสิ่งที่ไม่ดีนะชัยฏอนก็จะทำให้คนคนนั้นคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยดีอยู่แล้วไม่ต้องไปเรียนรู้ไม่ต้องไปศึกษาหาความเข้าใจไม่ต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการละหมาดใช่ไหมพี่น้องก็รู้ดีเวลาที่เราละหมาดใช่ไหมครับชัยฏอนมันเข้ามากระซิบกระซาบใช่ไหมแต่ท่านรอซูลบอกพอเราเสียงอาซานชัยฏอนวิ่งหนีใช่ไหมครับแล้วก็ผายลมกบเสียงอาซานแต่พอ อาซานจบมันก็เข้ามาพออิกอมะห์มันก็หนีไปอีกแต่พออิกอมะห์เสร็จมันก็เข้ามาแทรกคอยมากระซิบกระซาบให้นึกเรื่องนั้นนึกเรื่องนี้ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันเวลาที่เราจะนอนมันทำไมพี่น้องมันมาผูกปมไว้ที่ศีรษะของเราที่ท้ายทอยของเราเพื่อต้องการที่จะไม่ให้เรานั้นตื่นขึ้นมาละหมาดใช่ไหมครับเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นแผนการเหล่านี้ของชัยฏอนเนี่ยจะไม่มีใครในหมู่พวกเรารอดพ้นได้พี่น้องนอกจากอะไรครับนอกจากการที่เราจะต้องขอความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิบัติในสิ่งที่ศาสนาบอกว่าสิ่งนี้นะอัลเลาะห์ตะอาลาจะปกป้องพวกเราให้พ้นจากแผนการร้ายของชัยฏอน ประการถัดมาในหะดีษบอกให้พวกเรารู้ว่าเวลาที่เราไม่ตื่นซุโบฮ์เนี่ย หรือไม่ตื่นละหมาดตะฮัจญุดเวลากลางคืนเนี่ยเพราะในหะดีษบทนี้บรรดาอุลามะบอกว่ามีความหมายถึงสองอย่างด้วยกันหมายถึงละหมาดตะฮัจญุดในตอนดึกและหมายถึงละหมาดซุโบฮ์ในตอนรุ่งสางฉะนั้นคนที่ไม่ตื่นขึ้นมาในเวลานั้นน่ะคือคนที่ชัยฏอนปัสสาวะเข้าไป ในหูทั้งสองของเขาและการปัสสาวะเนี่ยเป็นการปัสสาวะจริงๆนะครับเป็นการปัสสาวะของชัยฏอนเข้าไปในหูของมนุษย์จริงๆซึ่งเวลาที่มันฉี่เข้าไปในหูของเราเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ เหยียดหยาม มนุษย์เป็นการกระทำที่ดูถูกดูหมิ่นเป็นการกระทำที่บ่งบอกให้รู้ว่ามันเนี่ยสามารถที่จะครอบงำมนุษย์ได้ฉะนั้นท่านรอซูลบอกว่าในหะดีษหลายๆบทพี่น้องชัยฏอนกินเหมือนกับเราแต่ชัยฏอนกินด้วยกับมืออะไร กินด้วยกับมือซ้ายชัยฏอนกินน้ำไหมกินน้ำกินด้วยกับมือข้างซ้ายท่านรอซูลจึงสอนเราบอกว่าเวลาที่เรากินเวลาที่เราดื่มให้กินด้วยกับมือข้างขวา ชัยฏอนแต่งงานสืบพันธุ์มีลูกมีหลานเหมือนกับมนุษย์แล้วมันก็ขับถ่ายเหมือนกับมนุษย์แต่ในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลบอกให้รู้ว่ามันจะฉี่เข้าไปในหูทำไมถึงต้องเป็นหูพี่น้องทำไมไม่ฉี่เข้าไปในตาล่ะใช่ไหมทำไมไม่ฉี่เข้าไปในปากล่ะแต่ฉี่เข้าไปในหูเพราะหูเนี่ยเป็นอวัยวะที่ทำให้เรารู้สึกตัวในเวลาที่เรานอนหลับใช่ไหมบางทีเนี่ยตาเนี่ยเรายังหลับอยู่พอได้ยินเสียงในนิดนึงเนี่ยเราเฮ้ยเสียงอะไร ใช่ไหมครับตายังหลับง่วงอยู่ได้เสียงเสียงอาจารย์ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกแต่พอมันฉี่เข้าไปในหูแล้วแปลว่าไม่ได้ยินแล้ว ใช่ไหมครับไม่ได้ยินแล้วและทำไมถึงต้องฉี่เข้าไปในหูทำไมต้องเป็นฉี่ด้วยล่ะใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะฉี่เข้าไปแล้วเนี่ยมันเข้าไปสู่ต่างๆของร่างกายได้พระซูลจึงบอกว่าพอชัยฏอนฉี่เข้าไปในในหูของเราแล้วเนี่ย หากว่าคืนนั้นเขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาไม่ได้ซิกรุลลอฮ์ไม่ได้อาบน้ำละหมาดไม่ได้ละหมาดตรงตามเวลาเนี่ยวันนั้นจะเป็นวันที่เขามีจิตใจที่ไม่ดีจะมีร่างกายที่ขี้เกียจค้านเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายพี่น้องดูสิเวลาวันไหนที่เราตื่นไม่ทันซุโบฮ์นะจะเป็นวันที่แบบว่า มันไม่กระฉับกระเฉงมันขี้เกียจมันเบื่อเพราะอะไรพอชัยฏอนมันฉี่แล้วมันไปส่วนอื่นของร่างกายมันทำให้อวัยวะส่วนอื่นของร่างกายนั้นเกียจค้านตามไปด้วยเหมือนที่ท่านรอซูลได้บอกไว้ในหะดีษบทดังกล่าวนะครับและประการถัดมา ที่ท่านรอซูลบอกว่าเวลาที่เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเนี่ยจะตอนดึกเราอ่านดุอาซิกรุลลอฮ์เราอาบน้ำละหมาดเราละหมาดในเวลากลางคืนหรือละหมาดซุนนะห์ก่อนซุโบฮ์เนี่ยปมสามปมหลุดจากหัวของเราและท่านรอซูลบอกว่าเช้าวันนั้นจะเป็นเช้าที่กระฉับกระเฉงเพราะอะไรพี่น้อง เพราะเวลาที่เราตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดพี่น้องตื่นตะฮัจญุดไหมพอพี่น้องตื่นมาตะฮัจญุดพี่น้องจะมีความสุข จิตใจพี่น้องจะเป็นจิตใจที่ดี ใช่ไหมครับจะมีจิตใจที่ดีจะมีความสุขจะรู้สึกอิ่มเอมใช่ไหมครับแล้วถึงเวลาละหมาดซุบฮ์เราละหมาดซุบฮ์เสร็จจะเป็นวันที่กระฉับกระเฉงวันนั้นจึงเป็นวันที่ดีสำหรับเราเพราะเราอะไรพี่น้องเพราะเรามีความสุขกับการปฏิบัติอิบาดะห์การปฏิบัติอิบาดะห์ทำให้เรามีความกระฉับกระเฉงมีกำลังไม่ได้แปลว่าเราลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดแล้วจะทำให้เรานั้นขี้เกียจนะไม่ใช่พี่น้องพี่น้องจำไว้นะว่าตัวของเราเนี่ยมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือร่างกายภายนอก ร่างกายของเราต้องการอาหารไหมพี่น้องต้องการอาหาร ใช่ไหมครับอาหารของร่างกายคืออาหารเนี่ยข้าวใช่ไหมครับผักต่างๆนานาที่กินเข้าไปแล้วไปทำให้ร่างกายแข็งแรงน้ำถ้าไม่กินแล้วร่างกายเนี่ยเหี่ยวแห้งจริงไหมพี่น้องเพราะไม่กินน้ำเนี่ยใช่ไหมเหี่ยวแห้งเนี่ยแทบจะไม่มีแรงอันนี้คือส่วนของร่างกายส่วนที่สองของร่างกายคืออะไรพี่น้อง วิญญาณ วิญญาณกินน้ำกินอาหารไหมไม่ เวลาที่เรากินเข้าไปวิญญาณไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินอาหารแต่อาหารของวิญญาณคือการปฏิบัติอิบาดะห์คือการซิกรุลลอฮ์คือการอ่านอัลกุรอานคือการลุกขึ้นมาในวันละหมาดเวลากลางคืนแล้ววิญญาณเนี่ยหากวิญญาณเนี่ยเข้มแข็งแข็งแรงกระฉับกระเฉงมันก็จะทำให้ร่างกายของเรากระฉับกระเฉงฉะนั้นท่านรอซูลจะบอกเวลาที่เราลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยจะทำให้คนคนนั้นมีความกระฉับกระเฉงมีจิตใจที่ดีงามเพราะอะไรพี่น้องเพราะวิญญาณของคนคนนั้นมีความมีความสุขมีความอิ่มเอมกับการที่เขาได้ปฏิบัติอิบาดะห์แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ลุกขึ้นมาในเวลากลางคืนไม่ละหมาดตะฮัจญุดละหมาดซุบฮ์ก็ลุกไม่ทันจนกระทั่งวันเลยเวลาไปแล้วไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้หมายความถึงคนที่ตั้งใจนะพี่น้องนี่หมายถึงคนไม่ตั้งใจใช่ไหมครับฉะนั้นเลยเวลาไปแล้วเนี่ยวันนั้นก็จะเป็นวันที่เขารู้สึกเกียจคร้านเป็นวันที่รู้สึกเขารู้สึกไม่มีความสุขในชีวิตเพราะอะไรเพราะวิญญาณมันไม่ได้รับสารอาหารที่สำคัญกับวิญญาณนั่นเองฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษประการสุดท้ายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายหะดีษบทนี้บอกให้เรารู้ถึงข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งคืออะไรพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานบอกว่าอินนัชชัยฏอนะละกุมอาดูวุน อัลลอฮ์บอกชัยฏอนสำหรับพวกเจ้านั้นน่ะเป็นศัตรูนะ ชัยฏอนเป็นศัตรูสำหรับพวกเราเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่พี่น้องตั้งแต่เราเกิดไม่ใช่ ตั้งแต่สมัยท่านนบีอาดัมแล้ว มันเป็นศัตรูกับมนุษย์ตั้งแต่สมัยท่านนบีอาดัมอัลลอฮ์บอกอินนัชชัยฏอนละกุมอาดูวุนฟัตตะคิดูฮูอาดูวะเจ้าจงคิดจงยึดว่าชัยฏอนเป็นศัตรู อย่าคิดว่ามันเป็นเพื่อนอย่าเชื่อฟังอย่าปฏิบัติตามอย่าคล้อยตามทำไมพี่น้อง เวลาที่ชัยฏอนเป็นศัตรูกับเราเนี่ยมันพยายามที่จะขวางกั้นเราทุกอย่างพี่น้องจะมาละหมาดมันก็จะให้เรานอนให้ง่วงอยู่แบบนั้นใช่ไหมพอเราตั้งใจว่าคืนนี้ฉันจะตื่นให้ไวเลยพอถึงเวลาแล้วโอ้ดูไอ้นี่สักหน่อยเอ๊ะทำไอ้นั่นสักนิดนึงพอดึกเข้าดึกเข้าสาวอะนอนดึกคืนนี้พอถึงเวลาตื่นลุกไม่รอดใช่ไหมครับพอตั้งใจวันนี้เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำละหมาดไปละหมาดอย่างไวเลยตั้งใจบิสมิลลาห์พอถึงเวลาแล้วปีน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 แขกมาที่บ้านอัลลอฮ์แล้วดูสิ ชัยฏอนนี่มันจริงๆใช่ไหมเราทำยังไงอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอย่าไปด่าถ้าไปด่ามันนี่มันยิ่งพองใช่ไหมครับมันจะบอกว่าอะไรนี่แหละฉันเนี่ยทำให้มนุษย์ถึงขั้นเป็นขนาดนี้เนี่ยเพราะฉันฉะนั้นขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับฉะนั้นชัยฏอนจะพยายามทุกวิธีทางขวางกั้นพวกเราพี่น้องฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราปฏิบัติอิบาดะห์แม้กระทั่งเวลาที่เราสุญูด แม้กระทั่งเวลาที่เราสุญูดพี่น้องมีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอะไรอิซากอรออับนุอาดัมัสซะจดะตะ ท่านรอซูลบอกเวลาที่มนุษย์อ่านอัลกุรอานถึงอายะห์ที่มีซัจดะห์ ให้เราสุญูด ซัจดะห์หรือสุญูดติลาวะห์นะครับสิบห้าที่หรือสิบเจ็ดที่ในอัลกุรอานให้เราสุญูดท่านรอซูลบอกเมื่อเราอ่านถึงอายะห์นั้นเช่นในซูเราะห์อิกเราะห์อันอะลักซูเราะห์อันอินชิกอกใช่ไหมครับพอเราอ่านจบปุ๊บ แล้วก็สุญูดใช่ไหมครับท่านรอซูลบอกฟาซาจาดะเมื่อมนุษย์อ่านถึงอายะนั้นแล้วเขาสุญูดอิอ์ตะซะลัชชัยฏอนุยับกีชัยฏอนจะเดินถอยออกจากเราแล้วก็ร้องไห้ ชัยฏอนร้องไห้ ทำไมพี่น้องมันจะพูดบอกว่ายาไวละ บางรายงานบอกพูดบอกว่ายาไวลีชัยฏอนพูดบอกว่าความวิบัติเนี่ยเกิดกับฉันแล้ว ความวิบัติเนี่ยเกิดกับฉันแล้วเพราะอะไรอูมิรบนุอาดัมบิสุญูด ลูกหลานอาดัมมนุษย์เนี่ยถูกสั่งใช้ให้สุญูดฟาซาจาดะฟะละฮุนญันนะอัลลอฮ์สั่งใช้ให้เขาสุญูดและเขาก็สุญูดเขาจึงได้รับสวรรค์ตอบแทนแล้วมันก็พูดบอกว่าว่าอุมิรตุบิสสุญูดฟะอาบัยตุฟะลียันนาร์แต่ฉันถูกสั่งใช้ให้สุญูดต่อท่านนบีอาดัมแต่ปรากฏว่ามันไม่ยอมสุญูดมันจึงได้รับการลงโทษโดยกับนรกเป็นการตอบแทนฉะนั้นพี่น้องอยากให้ชัยฏอนเนี่ยมันมีกำลังเวลาที่อยู่กับเรามันมีความสะใจมันสามารถที่จะครอบงำเราได้มันสามารถที่จะควบคุมเราได้หรือเราอยากที่จะให้มันร้องไห้อยากจะให้มันเสียใจที่ไม่สามารถที่จะครอบงำ สิ่งใดกับเราได้พี่น้องฉะนั้นนี่คือการงานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราฉะนั้นหากพี่น้องอยากจะรอดตรงนี้ก่อนนอนอาบน้ำละหมาดอ่านดุอาอ่านอายะกุรซีอ่านสามกุลใช่ไหมครับอ่านดุอาก่อนนอนแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาจะปกป้องพวกเราให้พ้นจากชัยฏอนซึ่งมันจะไม่สามารถเข้ามาใกล้ตัวเราได้จนกว่าจะถึงเวลาเช้าแต่ถ้าหากว่าเราลืมหากว่าเราไม่ได้อ่านชัยฏอนมันจะเข้ามาใกล้ตัวเราและจะมัดปมที่ศีรษะของเราและนั่นแหละมันจะเกิดผลกับเราเวลาที่เราจะตื่นนอนในตอนเช้าฉะนั้นขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องและคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากแผนการของชัยฏอนและการกระซิบกระซาบของมันศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม